มาเด้อมาเอาหวายเด้อ ใครอยากได้มาเด้อ
อยากกินมาเด้อ
ใครอยากได้มาฟันเอาเด้อต้องว่าจังซี่เนาะ ไม่ได้พ่อน้องเจ้านาย สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
เมื่อนี้พ่อน้องเจ้านายมาพามาอย่างเนาะจ้า
ตัดหวาย
ไม่เราจะมาเบิกป่า <laughs> เบิกเกาะกลางนั่นจ้ะโอ้เห็นบ่จ้ะเกาะกลางโอ้ยมีแต่หวายเลยจ้ะ มีแต่หวายอ้อยต้อยมามามาให้พ่อน้องเจ้านายบุกเบิกก่อนเด้อจ้ะบัดนี้ นี่ เอาเลย และ
เนี่ย มันมีถุงมือหนัง
ใครจะมีถุงมือนางเดี๋ยวค่อยเอาไปเหลาข้างนอกเนาะ
เนี่ย
เอาไปเห็นไม้แสตีดักน้องนายได้บ่ <laughs> ไม่ต้องเหลาน้ำเลย ไม่ไหวเนาะ เอาไหวก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยพาพ่อแม่พี่น้องไปลงน้ำ ถ้าว่าได้ลงเนาะ
เนี่ย
โอ้ย ดงหวายชัดๆนี่ค่ะบอกเลย โอ้ ทางเอาเลยพ่อน้องเจ้านาย หน้าเพื่อนมาเอาก่อนเลยจ้ะเพื่อนเอากลับหนองคายเนาะ
เนี่ย
โอ้เบิ่งหอยเพื่อนเอารถจ้ะ ที่เป็นอันนี้ เป็นเหี่ยวเหี่ยวเพื่อนมาถางเอาเลยเพื่อนเอากลับอีสานกับหนองคายด้วยจ้ะ เฮามาเอาตามหลังเพื่อนเฮากะสิเอากลับ หนองคายเอ้ย <laughs> อยากไปอย่างเนาะหนองคายบัดทีนี้ <laughs> เฮากะสิเอากลับอหย่างปลายยาเนาะ <laughs> บ่รู้ว่าสิได้ไปฮอดแน่นครพนมก็ได้ เบิ่งจาก หอยเพื่อนเอารถจ้ะนี่ เหลือบ่หลายย่อมเลยจ้ะ เล็มเอา สิฝากให้แม่เอาเมือนำจ้ะแม่สิกลับนครพนมแม่น้องเจนายคิดว่าแม่น้องเจนายไม่ได้กลับเลยจ้ะ
ขอไว้ก่อนไปไปทีเดียว
แม่เดี๋ยว บ่แน่คนทางนครพนมถ้ากินเด้อ ถ้าพอน้องเจนายได้หลายเนาะ แดดฮ้อนน่ะคุณลุงยอดยมมพี่จ้ะ เอาเลย ที่สะดวกเลยกองไว้เดี๋ยวเขาค่อยเอาออกไปเหลาข้างนอกก็ได้
ทางนี้มีแล้วภูเขาไปกินแล้ว
เข้าไปพ่นบ่ ไป ทางลุงยอดพี่จ้ะ นี่ดงหวายชัดๆเรียกดงเลยแล้วเนาะ ลุงยอดพานาอยู่ มีถุงมือ พอดีถ้าบ่มีถุงมือนี่เบิ่งเอา น้องเจ้านายติดถุงมือมานำเพราะว่ารู้ว่ามาเอาหวายด้วยจ้ะ แดดสดบักคักเลย
ไม่ถึงบ่
ตามพ่อน้องเจ้านายไปเขาต้องย่างอย่างระมัดระวังด้วยจ้ะ หวายเด้นี่ เดี๋ยวค่อยเอาไปเหลาข้างนอก นะ ตัดเอาเลยยอดประมาณ แขนนึงบอก ความอ่อนความหันเพิ่น หวายสิอยู่ยอดเพิ่นสิอยู่ปลายด้วยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องคิดว่าแดดตอนนี้เป็นเวลาจักโมงนะ ท้องฟ้าจ้ะ แจ่มแจ้งแดงแจ๋เลย เดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายฟันไปจักหน่อยก็ได้จ้ะ เดี๋ยวไปบึกดงหลายๆดงไดเนาะสิหลายเนาะ ปาดโยนออกมาเลยบลบเด้อทางนี้มาแล้ว <laughs> สู่หวาย เอาย่างเดี๋ยวจักหน่อยเพราะเพิ่นมีหนามด้วยจ้ะ ปาดลุงยอดหมุนไปบ่เห็นเขาลุงยอดปุ๊ ลุงยอดอยู่มุม กูเครียดกูเครียดอยู่จ้ะ ทางลุงยอด <laughs> ปลาเหล่นซ่อนแอบ ลายแน่ทางค่ะ
ฮะ
ลายแน่
มีหลายยอดมันห่มครับ
เอามันโฮม
เดี๋ยวค่อยเอา
เดี๋ยวค่อยเอา ฟันไว้ก่อน
เอาบทมันง่ายๆก่อนบทยากก็เอา
<laughs> เอาลูกทางใดกัน
เอาบทมันห่มก่อน บทแจ้งก็ไปเอาทีหลัง
แจ้งเบิดเห็น <laughs> บ่มีบ้องโฮมแล้วมีแต่บ้องแจ้งนี่
ปอดยอดอ้วนขนาดนี้
ยอดอ้วนบ่ ไปไปไปทางลุงยอดค่ะ มาโฮมกันตรงนี้แหละจ้ะ แดด สุดยอด เอาจังหน่อยเดี๋ยวเข้าไปห่มนะจ๊ะ หอยเพิ่นถางเอาป๊อด สุดยอด หน้าเพิ่นสุดยอดบักคักเลยเอาได้จะใด น้ำก็น้ำ เก่งวู้ฟังเสียง ใครได้ยินเสียงยังนะเมื่อกี้นี่
เสียงยัง
โอบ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  ตัวบล็อกใหญ่เสียงนี่จ้ะ
ก็ป่าไว้
ก็ป่าไว้ <laughs> ดงหวายชัดๆ ป้าดเปิดสิทางได้แต่ละอันเนาะจ้ะ ยังสิต้องเอาไปเหลาอีกเด้บัดนี้ เล่นซ่อนแอบนี่ค่ะขนาดเลยไผสิมีไผมาเล่นซ่อนแอบอยู่นี่อยู่บ่ฮะ ต้องบอกน้องเจ้านายแล้วล่ะ
เอาได้อยู่บ่
<laughs> เขาได้ออกมาได้ <laughs> ต้องเขาได้ออกมาได้แน่ๆเลยโอ้ย แดด โมเมนต์อย่างนี้อุ้ยอุ้ยนี่
ต้องค่อยๆย่างวะ
ค่อยๆย่างแล้ว เกาะขา เดี๋ยวเอาดงนี้ก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิออกไปเหล่าข้างนอกเลยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
เพื่อนทางเรื่อยๆเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายจะออกไปถ่ายอยู่ข้างนอกเด้อ
ได้เลย
ได้ไปละเด้อ เอาให้หมดเด้อจุ่มนี่ ปาด <laughs> ว่าแม่นอย่างเด้อที่แม่น้องเจ้านายมานี่แม่น้องเจ้านายมาลี่โฮมจ้ะ <laughs> ปาดได้หลายปานท่าแหละ มาเอาออกมา
ว่าสิคุบกบอยู่เมื่อกี้นี่
เดี๋ยวสิเปีย มีกบน้ำบ่
ฮะ
คุบกบใส่
เนี่ยคุบในป่านี่
เอาคือบอกคุบเอาแห้งๆ
มันสิคุบเอาอยู่เมื่อกี้นี่
คุบเอาโลดคุบแห้งๆโลด
มันว่าอย่าคุบอย่าคุบ
<laughs> แดดฮ้อนปานนี้ยังมีอารมณ์ขันอยู่เนาะ เพิ่นกำลังเอาใส่กระสอบเพิ่น ฟันยายๆไว้นำทางเพิ่นละออกมาแล้วเพิ่นเก็บมาจ้ะ เดี๋ยวรอพ่อน้องเจ้านายอยู่ข้างนอกเดี๋ยวจะเฮาไม่ต้องเข้าไปนะจ้ะ
อยู่ล่มทับนี่ได้บ่วะ อยู่ล่มมัน
<laughs> อยู่โลด <laughs> ลุงยอดสิแกล้งพ่อน้องเจ้านาย อยู่โลดอยู่โลดความหันหลังอะซุกก้นโลดหัน เดี๋ยวรอพ่อน้องเจ้านายออกมากันเด้อจ้ะ มาเด้อมาเอาหวายเด้อ ใครอยากได้มาเด้อ <laughs> ใครอยากได้มาฟันเอาเด้อต้องว่าจังสิเนาะ
เดี๋ยวกินมาเด้อ
ไม่ได้พ่อน้องเจ้านาย
แม่น
<laughs> ต้องเว่าใหม่ละ เราต้องบอกว่ามาเด้อมาเด้อไผอยากได้มาฟันเอาเด้อว่าสิอะ เล่นกับน้ำนี่ไม่ใช่ของเล่นเล่นเลยนี่ ฮัลโหลลุงยอดแบบพันละพอดี พอดีอ่อนเนี่ยจับบึงตูดเพื่อนดู หอยฟันนะ
ก็ดี
พอดีไหมเนี่ยยังแข็งอยู่ เอาเผื่อไว้เผื่อเพื่อนแก่อีก เมื่อประตุนกะ แกงเลยละฮะ แกงใส่ดูกอ่อนคือสีแซ่บขมอำลำ ผู้กินหวายก็กินไป ทางนี้กินหยัง
กินลูกหมู
กินดูกหมู
กินหวายนี่แหละ
บะมาเอาหวายก็กินหวายเลยเนาะ
อืม
เออ โอ้ย
แกงใส่ดุกหมูได้จังแซ่บแต่ว่า
แม่น ดูกอ่อนเนาะ
อืม
เฮ้ย ต้องดูกอ่อนเด้จังแซ่บอีหลีฮะ ทีมกินดูกอ่อนเด้เฮา
โยนไปเลย
เนี่ยขึ้นมาเลยเดี๋ยวค่อยเก็บ เราอยู่นี่เลยจ้ะ บาด เขียวๆนี่แม่นหมดเลยเด้อมีแต่หวายเด้อจ้ะนี่ เพิ่นป่งใหม่บ่พ่อน้องเจ้านาย เพิ่นป่งใหม่แม่นได้เพิ่นยังบ่สูงเลยเนาะ น้ำพ่อน้องเจ้านายนี่ สูงยาว อวบ เอาโลดอวบบ่อวบกะ คะแนวเพิ่นเอาง่ายไหวคือกัน หลายอันกับพอแกงคือเก่า ชุม โอ้ย นี่ค่ะ หวายเฮาที่ได้มาป้าดเข้ากระสอบระเบียกออก <laughs> นี่กองบักใหญ่เลยจ้ะ นี่ ได้บักหลายนึง มาตัดแต่งเพื่อนได้บาดนี้ เอาแล้วเลยก็ได้ ต้องมาเหลาหนามออกเพราะว่าเราจะได้เอากลับบ้านแบบสบายๆเนาะจ้ะจังบ่ต้อง เออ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  เดี๋ยวพ่อน้องเจ้านายสิมา ตัดแต่งได้อจ้ะบัดนี้เพิ่นยังถางเอาอยู่ สองต้นอวบๆตอนเอาว่ายากแล้ว ตอนเหลาง่ายแน่ง่ายกว่าอยู่เนาะ
ง่ายกว่าอยู่ดอก
เอาได้ก็ซ้ำว่าได้แล้วเนาะจ้ะ
มันก็บ่ได้อะไรมากมาย
แม่นบ่ นี่จ้ะ แม่น้องเจ้านายเหลาเมื่อกี้นี่ ท่อนเพื่อน นี่ ได้อยู่ได้อยู่ กินคนละสองสามแหนงก็พอแล้ว อย่ากินหลายเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะตั้นยากเนาะ
ไปอยากได้หลายมาเอาอีกเด้อ
บ่ไหวเด้เนาะ
นี่ เรียกว่าที่ตัดเพื่อไปให้เขาเจ้านำโอ้ยยันบ่ไหว
ย่านบ่ไหว
ให้เขาเจ้ามาตัดเอาเด้อเขาเจ้าสิเมื่อบ้านสกุลกับทางพุ่นก็ได้
<laughs> ทางพ่อน้องเจ้านายกับไอ้เนี่ยฮันเอาเพิ่นก็สิกลับสกลเด้อจ้ะ แม่น้องเจ้านายกับ ยายบุ๋มก็สิกลับนครพนม นครพนมก็จักสิได้กลับบ่ได้กลับประตุนกินเบิดเหรอเฮ้อเฮ้อสั่นแหละเด้อ <laughs> ทางนครพนมก็เลยโทษประตุนเด้อประตุนกินเบิดก็เลย ยอมรับเลยเอายากครับ มารอบใดก็เอ้ย เพื่อสิได้สอบเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
นี่
ยอดอวบอวบหำบ่ค่อยอยากมีแล้วจ้ะ
เจ้าเอาเบิดเลย
ข้าเจ้าเอา พ่อน้องเจ้านาย
เอาแล้วบ่
เราเลยเหรอตัวอวบอวบ เราก่อนจ้าบัดนี้ นี่จ้ะผลงานของเรา ได้กองนึง มาใส่กระสอบไว้ พ่อน้องเจ้านายต้องเอาทางมือพ่อน้องเจ้านายใส่กระสอบเด้อ
แม่นบ่
แมนพูนหันกระสอบไปทางพูนทางหลังพูน
เอาทางนี้ใส่ก็บ่ได้ติ
ได้จ้ะแล้วแต่เอาที่สบายใจเลยจ้ะ
มันกำง่ายนะ
แม่นแต่ว่าเพราะว่าทางหันเราค่ะ นี่ ผลงานของเราในวันนี้ด้วยจ้ะนี่ เก็บใส่เบิ่งดูสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด
ตอนออกมาเป็นกระสอบเด้ ตอนเราแล้วมันสิเห
<laughs> มันเราน้ำออกเลยดิ
ลือส่ำใดนี่
นักเด้แม่แน่ตอนเอาน้ำออกมา ย่านเพิ่นเกาะเด้เพิ่นถือได้บ่สะดวก สิได้สอบอยู่บ่ ได้บ่ได้กะซ้ำนี่แหละจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิมืดค่ำจ้ะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ สุราษฎร์พระแสงเด้อจ้ะมาฮอดพี่เลย มาเบิ่งน้ำ อยู่แถวบ้านเฮาหัน พักไว้ก่อนมาไกลก่อนมื้อนี้ <laughs> แม่นแท้ <laughs> มาเบิ่งหวายน้ำจ้ะมาที่ไหนได้ หน้าเพื่อนเอาเมือหนองคายหลายบ่คัก เฮาก็ได้พออยากพอกินคือเก่า ได้หลายอยู่สรุปแล้วก็ได้ จนได้จับซอยกันเลยจ้ะ หวายเนาะแกงเท่าละ10 ยอด ก็ว่าขมแล้วดิ
มีไผใส่หลายดอก
10 ยอด 20 ยอด แกงเมือด หนังเอ้ยแกงเมือดกระดูกหมูนะจ๊ะ ขาหมูไปซะมันๆในจักหน่อยค่ะ หนังหมูหนังงัว สายกินเนื้อเฮา <laughs> บ่เน้นหวาย <laughs> เพราะหวายเพิ่นขมนี่จะว่าได้สอบอีหลี
มันทางเข้า ก็ได้แบกอยู่ดอกปูนรถจอด
รถจอดอยู่ข้างนอกจะเข้ามาบ่ได้เพิ่นเป็น รูปเป็นหลุมนี่ผลงานของเขาก็ได้หลายแล้วเด้อจ้าปะนี่ผลงานของแม่น้องเจนายมื้อนี้เดี๋ยวสิแบกเมื่อ <laughs> บ่ได้บ่ได้บ่ได้นักรถอยู่ไกลนี่ก็ได้พออยากพอกินคือเก่าเนาะพ่อน้องเจนายเนาะนี่ดิ
แม่นกินส่ำใดเดะ
กินปานใดเพิ่นโคมเอานะจ้าคลิปนี้ก็พามาบุกเบิกป่าไว้ <laughs> เริ่มเป็นเลยได้เห็นว่าเอ้ยบ่แม่นเฮาบ่ได้เอาตรงนี้เมื่อกี้นี้เอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจนายกับพ่อน้องเจนายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ